สวัสดีค่ะร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้ก็มารีวิวการจัดส่งต้นไม้ให้ลูกค้านะคะ วันนี้เราจะส่งเป็นต้นทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดนะคะจำนวน 300 ต้นนะคะ ส่งแบบรถกระบะรั้วเป็นรถคิวนะคะ วันนี้ก็ส่งไปที่จังหวัดเลยนะคะ ไซส์ถุงเบอร์ 10 นะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดทั้งหมดเลย ถุงเบอร์ 10 นะคะ ไซส์อยู่ที่ประมาณ 90 เซนนะคะ ต้นละ 250 บาท บริการจะส่งทั่วไทยถึงบ้านนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจสั่งซื้อไม่ว่า จะส่งแบบลงกล่องเคอรี่เหมากล่องไปรษณีย์หรือว่าตีรถกระบะรั้วไปส่งหรือรถ6ล้อรถ10ล้อ10ล้อพ่วงนะคะ ลูกค้าสามารถ add ไลน์เข้ามาตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าคลิปนะคะ สั่งซื้อทางไลน์ได้เลย หรือว่าโทรเบอร์ตรงเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากดาวได้นะคะ เบอร์โทรก็ขึ้นอยู่หน้าคลิปทุกคลิปเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สั่งซื้อเป็นทุเรียนของประเทศอินโดนีเซียนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์แคระอินโด หมอนทองแคระหรือว่ามูซังคิงแคระเป็นทุเรียนที่ทนต่อสภาพอากาศ ทนต่อเชื้อโรค ปลูกได้ทุกสภาพพื้นที่นะคะ ทุกสภาพพื้นดินนะคะ ปลูกได้ทั่วไทยเลยนะคะ ปลูกง่ายดูแลง่ายให้ผลผลิตไวนะคะ ติดผลดกนะคะ ติดผลให้ไม่ลืมต้นนะคะ ปลูกไปประมาณไม่เกิน 2 ปีให้ผลผลิตนะคะ เป็นทุเรียนต้นพันธุ์แท้จากประเทศอินโดนีเซียเลยนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งชุดนะคะที่ ดาวได้ไปนำมาจากประเทศอินโดนีเซียนะคะ มา 4 ตู้คอนเทนเนอร์นะคะ มีถุงเบอร์ 10 แล้วก็เบอร์ 7 นะคะ ชุดนี้เป็นถุงเบอร์ 7 ที่เราได้เปลี่ยนไซส์ถุงเอาไว้นะคะ ตอนนี้ต้นไม้พร้อมปลูกเราก็เอาออกมาลงคลิปขาย ลูกค้าก็สั่งซื้อก็จะส่งให้ลูกค้าทั่วประเทศทุกวันนะคะ จะส่งแบบกล่องเคอรี่ แบบเหมากล่องไปรษณีย์แบบตีรถไปส่งแบบนี้อยู่ที่จำนวนต้นเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ต้องการมาคัดต้นไม้หน้าร้านนะคะ แวะมาได้ทุกวันตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์นะคะ ร้านเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะคะ แต่ถ้าเป็นวันไหนที่เราขึ้นต้นไม้นะคะ แบบนี้ขึ้นต้นไม้บางทีถ้าขึ้น 2 คัน 3 คันก็จะติดช่วงค่ำแบบนี้นะคะ ร้านปิดก็ประมาณ 2 ทุ่ม ลูกค้าที่มาเลยเวลา 6 โมงเย็นไปแล้วนะคะ ลูกค้าก็โทรเข้ามา แจ้งทางร้านก่อนนะคะ ก็จะได้ทราบว่าวันนี้เราปิดเลยเวลาไหมแบบนี้นะคะ ลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนที่ต้องการเดินทางมาคัดต้นไม้หน้าร้านแวะมาได้ทุกวัน ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์ร้านปิดวันอาทิตย์แค่ 1 วันเท่านั้นนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ มีต้นไม้เยอะแยะมากมาย หลายสายพันธุ์ หลายไซส์ หลายชนิดให้เลือกนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตั้งแต่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์แบบติดลูกแล้วนะคะ ติดดอกแล้วนะคะ เข่งใหญ่ เข่งเล็ก เข่งจัมโบ้เบอร์ 0 หรือว่าเข่งเบอร์ 6 500 บาท เราก็มีหลายสายพันธุ์ แต่ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโด เรามีไซส์ถุงเบอร์ 10 แบบนี้ แล้วก็ เข่งเบอร์4แล้วก็ เข่งใหญ่จัมโบ้เบอร์0เท่านั้นนะคะมีเท่านั้นนะคะมีหลายชุดไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่ทุเรียนบ้านเราเราไม่ได้เสียบยอดเองนะคะ เป็นต้นไม้ที่นำเข้ามาจากประเทศอินโดนีเซียเสียบยอดที่นู่นนะคะเสียบยอดที่ประเทศอินโดนีเซียเลยนะคะต้นไม้มาที่นี่มาเปลี่ยนเป็นไซส์ถุงเบอร์10เบอร์14เท่านั้นนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดหมอนทองแคระแล้วก็มูซังคิงแคระนะคะวันนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะคะ add ไลน์นะคะของทางร้านแจ้งเข้ามาทางไลน์ได้เลยนะคะ แจ้งกันเหมือนเดิมนะคะสินค้าทุกอย่างเราไม่มีบริการเก็บปลายทางนะคะเก็บปลายทางของถึงล่าช้าแล้วก็ทำให้ไม้เสียหายด้วยนะคะ แล้วก็ทางร้านเราไม่มีเวลาเช็คยอดปลายทางนะคะเพราะว่าจะส่งต้นไม้แบบหลายช่องทางเยอะมากในแต่ละ1วันนะคะส่งแบบ กล่องนะคะเคอรี่เหมากล่องไปรษณีย์ตีรถไปส่งแบบนี้นะคะจะส่งแบบเยอะไปหลายพื้นที่มากไม่มีเวลาเช็คยอดจริงๆนะคะลูกค้าท่านไหนที่ เคยซื้อกับทางร้านเกษตรยุคใหม่แล้วนะคะเป็นลูกค้าประจำก็จะทราบเลยนะคะว่าร้านเราไม่มีบริการเก็บปลายทางถ้าเก็บปลายทางไม่ใช่ร้านนี้นะคะบางทีลูกค้าอาจจะสับสนเยอะมากเพราะว่าตอนนี้นะคะต้นไม้นะคะที่ลงคลิปไปที่โพสต์ในเพจ Facebook นะคะหรือว่าโพสต์ที่ชุมชนต่างๆโดนเก็บภาพโดนขโมยภาพไปลงตามเพจต่างๆเป็นทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดแบบนี้นะคะโดนขโมยภาพเก็บติดป้ายชื่อไปด้วยนะคะเก็บภาพไปลงโพสต์ติดป้ายชื่อไปด้วยทีนี้นะคะ ลูกค้าคนอื่นๆที่เข้าไปสั่งซื้อนะคะ เห็นเป็นชื่อร้านเกษตรยุคใหม่ สั่งซื้อไปก็จะไม่ได้ต้นไม้แบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาไม่มีต้นไม้แบบนี้ให้เป็นเพจที่ ขโมยภาพไปนะคะแล้วไปลงทีเนี้ย พอเข้าไปเห็นเป็นชื่อร้านเกษตรยุคใหม่ก็สั่งซื้อไปพอได้ของไม่ตรงปกไม่ใช่ของที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นนะคะมีลูกค้ามีหลายคนโทรเข้ามาบอกว่าได้ของไม่ตรงปกประมาณนี้แต่ไม่ได้ซื้อจากที่นี่นะคะต้องดูให้ดีก่อนที่จะโทรเข้ามาต่อว่านะคะที่นี่ของเรามีป้ายชื่อติดไปทุกต้นนะคะร้านเกษตรยุคใหม่นะคะติดป้ายชื่อทุกต้นและไม่มีบริการเก็บปลายทางทุกกรณีไม่ว่าสินค้าประเภทไหนนะคะเป็นปุ๋ยเป็นต้นไม้เป็นอะไรก็ตามแต่ไม่มีเก็บปลายทางนะคะถ้าเก็บปลายทางไม่ใช่ที่นี่นะคะทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดหมอนทองแคระมูซังคิงแคระจำหน่ายต้นละ250 บาทถ้วนนะคะไม่มีต้นละ139 บาทไม่มีต้นละ99 บาทไม่มี3ต้นแถม1ต้นไม่มีเก็บปลายทางไม่มีส่งฟรีนะคะถ้ามีโปรโมชั่นแบบไหนที่นี่นะคะดาวก็จะแจ้งให้ลูกค้าทราบนะคะ ถ้าส่งฟรีแบบ4ต้นรวมส่ง 1,000 บาท เราจะโปรส่งฟรีแบบนั้นมีนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ ชุดโปรส่งฟรีนะคะ มีแบบต้นละ 250 บาท ค่าส่งกล่องกล่องละ 250 บาท ใส่ได้ถึง 4 ต้นนะคะ ก็แจ้งกันให้ทราบนะคะ ราคาแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ลูกค้าเข้าไปสั่งซื้อจะได้ไม่สับสน จะได้ไม่โดนหลอกนะคะ เพราะว่าโดนหลอกกันเยอะมากนะคะ โดนหลอกเยอะมากนะคะ ลูกค้าที่โดนหลอกก็ ส่งภาพเข้ามาบอกว่าอันนี้ที่สั่งไปไม่ใช่ที่นี่นะคะ ที่นี่เราจะติดป้ายชื่อไปให้ทุกต้นนะคะ และที่สำคัญของเราไม่มีเก็บปลายทางนะคะ ที่นี่จะส่งทุกวันไม่มีเก็บปลายทางนะคะ วันนี้นะคะก็ค่ำแล้วประมาณ1 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ เราก็กำลังขึ้นต้นไม้จะส่งให้ลูกค้านะคะ จะส่งให้ลูกค้าอยู่ตอนนี้นะคะ พอดีกลางวันก็ ส่งกล่องเคอรี่ด้วย ส่งหมอกล่องไปรษณีย์ด้วย แล้วก็ส่งรถ6ล้อด้วยนะคะ มันก็เลยวุ่นวายหลายอย่างนะคะ กว่าจะได้มาแบบขึ้นรถเสร็จในแต่ละวันนะคะ มืดนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะคะ ก็มีคลิปที่ตอนสว่างให้ลูกค้าดูต่อเนื่องนะคะ เดี๋ยวลูกค้าดูต่อเนื่องเลยว่าเป็นต้นไม้ชุดนี้นะคะ วันนี้ก็มาแจ้งให้ทราบกันว่าเราจะส่งต้นไม้เหมือนเดิมทั่วไทยทั่วประเทศ ลูกค้าที่สนใจก็แอดไลน์เข้ามาสั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ